ผมว่าคุณรู้จักผมนะครับ จำได้ไหมครับ อยู่บ้านก็รู้จักกันทั่วไป มาต่างบ้านต่างเมืองอย่างนี้ ผู้คนก็ไม่เคยเอาไหนมันก็เป็นธรรมดาแล้วครับ กลายเป็นคนแปลกหน้าไปไม่รู้ตัว ผมจึงต้องถือบัตร American Express นี่ เพราะบัตรนี้ทำให้มีคนรู้จักเชื่อถือไว้วางใจผมทั่วโลก
รีบสมัครเป็นสมาชิกวันนี้
บัตร American Express ก่อนจะออกจากบ้านไม่ว่าจะไปทางรถทางเรือ อย่าลืมบัตรสำคัญนี้นะครับ